ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Financial Mindset ช่องที่จะพาคุณมาปรับความคิดและมุมมองด้านการเงิน เพื่อเปลี่ยนชีวิตและสร้างอนาคตให้มั่นคง ยั่งยืน และนำไปสู่อิสรภาพทางด้านการเงินของคุณไปตลอดชีวิต หัวข้อวันนี้คือทำไมการออมอย่างเดียวไม่ทำให้รวย คุณเคยรู้สึกไหมครับ ว่าเราก็พยายามออมทุกเดือนแล้วนะ แต่ทำไมเงินมันไม่โตขึ้นเลย หลายคนเชื่อว่าการออมคือคำตอบของความมั่งคั่ง เก็บเยอะเท่ากับรวยแน่ แต่ความจริงคือการออมอย่างเดียวไม่ทำให้คุณรวยได้ครับ เพราะออมคือการเก็บรักษาเงิน แต่การสร้างความมั่งคั่งต้องมาจากการให้เงินทำงานแทนเราครับ วันนี้เราจะมาคุยกันแบบเข้าใจง่าย ๆ ว่าทำไมการออมอย่างเดียวไม่พออีกต่อไป และเราควรทำอย่างไรให้เงินเริ่มเติบโตมากขึ้น การออมเป็นสิ่งจำเป็นเหมือนรากฐานของบ้าน แต่บ้านจะอยู่ไม่ได้ถ้ามีแต่รากฐานโดยไม่มีโครงสร้างและหลังคา ในโลกปัจจุบันที่ค่าเงินเฟ้อสูงมากขึ้นทุกปี เงินที่คุณออมไว้ในบัญชีธนาคาร เท่ากับว่ามูลค่าของมันลดลงทุกปีโดยที่คุณไม่เคยรู้ตัว ยกตัวอย่างง่ายๆ ถ้าเมื่อ 10 ปีก่อน คุณซื้อกาแฟแก้วหนึ่งในราคา 30 บาท มาวันนี้คุณซื้อกาแฟแก้วละ 60 บาท เท่ากับว่าเงิน 1,000 บาทในตอนนั้น ซื้อของได้มากกว่าเงิน 1,000 บาทในตอนนี้เกือบครึ่งหนึ่งเลยครับ ดังนั้นถ้าเรามีแค่เงินออมที่ไม่ได้งอกเงยและเติบโตมากขึ้น เงินนั้นจะค่อยๆเสื่อมค่าไปกับเวลา นั่นแปลว่า คุณไม่ได้รวยขึ้นเลย แต่อาจจนลงโดยไม่รู้ตัวเลยครับ เรามายกตัวอย่างให้เห็นภาพนะครับ ตัวอย่างของคนที่ออมอย่างเดียว คุณ A เงินเดือน 20,000 บาท ออมเดือนละ 3,000 บาท ผ่านไป 10 ปี มีเงินเก็บ 360,000 บาท ฟังดูเยอะไหม เยอะครับ แต่ถ้าค่าครองชีพขึ้น 3%ทุกปี มูลค่าเงิน 360,000 บาท ในอีก 10 ปีข้างหน้า จะเหลือเทียบเท่าเพียงประมาณ 260,000 บาทเท่านั้นครับ แล้วมาดูตัวอย่างของคนที่ออมและลงทุน คุณ B ออมเท่ากันคือ 3,000 บาทต่อเดือน แต่เธอนำเงินไปลงทุนในกองทุนดัชนี ที่ให้ผลตอบแทนเฉลี่ย 7%ต่อปี ผ่านไป 10 ปี เงินเธอจะเติบโตเป็นประมาณ 520,000 บาท ต่างกันเกือบ 200,000 บาท โดยที่ลงทุนเท่ากันเป๊ะ ความแตกต่างนี้ไม่ได้มาจากรายได้ แต่มาจากวิธีใช้เงิน วิธีแก้และการปรับ mindset 1. เข้าใจว่าออมคือจุดเริ่มไม่ใช่จุดจบ การออมเป็นเครื่องมือเก็บทุนเพื่อใช้ลงทุนต่อ ไม่ใช่สิ่งที่คุณควรทำแล้วหยุดอยู่แค่นั้น 2. แบ่งเงินออมออกเป็น 3 ส่วน กองฉุกเฉินไว้ใช้ยามจำเป็น 3-6 เดือนของรายจ่าย กองเป้าหมาย เช่น เงินสำหรับท่องเที่ยว เงินสำหรับแต่งงาน หรือเงินซื้อบ้าน กองลงทุนเพื่อให้เงินโตในระยะยาว 3. เริ่มลงทุนในสิ่งที่เข้าใจ ไม่ต้องรีบเล่นหุ้นหรือคริปโต เริ่มจากกองทุนรวม ดัชนีตลาด Index Fund หรือ DCA รายเดือนก็ได้ คำสำคัญคือเริ่มและต่อเนื่อง 4. เรียนรู้เรื่องเงินเหมือนที่คุณเรียนรู้เรื่องงาน โลกการเงินเปลี่ยนเร็วมาก คนที่เรียนรู้ตลอดคือคนที่ปรับตัวได้ก่อนเสมอ การออมคือสิ่งดี แต่ออมอย่างเดียวเหมือนคุณขุดหลุมแล้วเอาเงินฝังไว้ ไม่มีวันงอกเงยหรือต่อยอดขึ้นมา แต่ถ้าคุณออมแล้วลงทุน เงินจะค่อยๆทำงานแทนคุณ เหมือนปลูกต้นไม้แล้วให้มันโตออกดอกผลมาเรื่อยๆ อย่าหยุดที่การออม จงเริ่มให้เงินทำงานแทนคุณ เพราะคนรวยไม่ได้เก็บเงินเก่งกว่าคุณ แต่เขาใช้เงินให้เติบโตต่างหากครับ แล้วคุณล่ะ จะเลือกออมอย่างเดียว หรือจะเริ่มลงทุนในอนาคตของตัวเองตั้งแต่วันนี้ ขอบคุณที่รับฟัง Financial Mindset ถ้าคุณชอบแนวคิดแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่อง Financial Mindset ไว้ด้วยนะครับ เพราะเราจะมาคุยกันเพื่อปรับวิธีคิด เปลี่ยนวิธีใช้ และสร้างอนาคตทางการเงินไปด้วยกัน แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้า สวัสดีครับ